มื้อนี้ออกมาหน้าสวยพี่น้อง ไม่พอในคู่เพิ่นมื้อนี้ คู่ที่เคย อยู่น้ำกันเนี่ย คือมีโตมีตังเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ไปมาหน้าสวยพอในคู่พี่น้องเอ้ยแต่ละมือใครมือไรได้สิพ่อเอ้ยแอมก็เด้อวะ
ไปใส่ตาจ้อย
ไปมาหน้าลูก นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่คู่ผู้หนึ่งคู่วรรณคามเคยซ้อนอยู่นะคามแต่ก่อน
สบายดี
เออบ่ได้พ่อแอมแต่พัดแต่ออกซ้อนพุ่นนะพี่น้องแต่เศร้าซ้อนพุ่นน่ะ
พอคือการมาสุดอยู่ว่าอยากพอท้ามแต่ละอีแม่
มาจากมือพ่อแอมมาจากแม่นอีดีมือนี่มาสวยไปสวย แขกทางไหนลงมานี่
แขกทั้งเมืองคนที่ลงมา
มา
เมื่อลงเขาสอนนะ
เออนี่แหละเล็กน้อยก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องบ้านมันน้อย พอยก็เห็นเรือแพงโพสด้องทางไปโรงเรียนนะ
โอ้แห้งคักเนาะ
ก็ว่าขนาดว่าเรือแอมใหญ่ไว้ทางนี้ได้
ไปเข้าห้องไปลูกไป
บัดเรือแพงแห้งไปไกลเนาะ
มันบ่ได้อยากมานะฮะ
โจ้อีหมอก
ฮะ
บ่ได้อยากมาคนว่า
บ่ แต่ว่าโรงเรียนเราไปมัน มันก็นี่มันนักเรียนได้ เนาะบ้านน้ำมันใหญ่
บ่เพิ่นอันนั้นเด้ ม่วนบ่ว่าบ่อยากมา
เออ
เมื่อก็บ่เมื่อ
คำหยาดยังจะคนมานี่
คำยานั่นเขาสิยุก
มันนักเรียนมันน้อยเนาะ
เรียกตอนนี้มันบ่มีครู
เออนักเรียนน้อยแน่คู่กับว่าพ่อแน่เขาก็สิใหญ่เบิดบัดนี้ ไปคิดดีได้บัดนี้เนาะ
เขาสิหยา เขาสิยุกเขาสิดีจักจังไง
อืมสะพอคอย สะพอเห็นเอือแพงไปก็ <laughs> พักกันเมาก็เบียงโอ้เดี๋ยวว่าแต่อีต้นเมียออกโดยพักกันเนาะ <laughs> หนทางตอนฝนตกค่ะนะ
เขาสิปูอันนั้นเสียหยาว่าสิปูดอกไม้มันก็มื้อนั้นมื้อนี้
นี่แหละพี่น้องเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็หางยงข่อยปลูกก็บอกม่วงจนมันใหญ่ เล็กหน่อยเขาปลูกจีกะ
มะม่วงปีนี้
บ่ ได้บ่
เออ
แต่ว่า
สมาสองอัน บักม่วงนังนี่บักม่วงกระโซนโอ้บักม่วงแก่
มัน เด็กหน่อยเขาเอาสมกันมานี่มันบ่เกิดขออีปีก็ข่อยเอามาสมใหม่ยามผลค่ะ
อันนั้น เป็นหลายหลายจะเด็กหน่อยที่มา
เขาปลูกบักได้เลยแอมแถวนี้ปลูกวันบ่เกิดกกสามสาก็ได้กกบ่เดือกกเดียว กกมะขามหันกกน้ำขามหวานนั่นนี่เดือกกเดียวอันนี้ซุ่มปลูกไว้เออ ข่อยปลูกมีแต่ขามหวานแต่มันสิไก่กกขามสมคันเป็นสมบ่จัก
โอ้ยมันไกลมันบ่อันนั้น
อืมเอออันนี้ ปลูกไว้ได้อยู่หันแต่ว่า มันบ่ยาก
ไปเขาห้องถือมาหยังวะไปไปไปทีม
นี่นะพี่น้องในคู่บ้านข่อย
ไปทีมได้ปะ
แต่ก่อนก็เคยซ้อนอยู่นี่แหละก็ม่วนในตอนซ้อนน่ะม่วนม่วน
ไปไปทีมไปเขาห้อง
มื้อนี้มาสวยพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาข้วยออกแปดโมงปลายละ เต่าก็ท่านไปจูสับเอาหัวเอาข้วยออกก่อนปล่อยหัวไปละ บ่ได้พ่อไอ้แอมเพิงในคู่วานาคามแต่ก่อนเราสอนอยู่นาคามเนาะพี่น้อง ก็ได้ยืนเบากันเฮิงเติบ จังได้ออกมา ก็คิดฮอดห้องเฮียนเก่าอยู่พี่น้องตอนเคยสอนก็คือจังแบบม่วนอีกแบบหนึ่ง ไปเห็นต้นไม้ต้นตอกปลูกไปก็เฮงแบบว่า คือเห็นตอนตะข้าวสอน แต่ก่อนก็สอนอยู่บ้านแล้วก็กลับไปสอนนาคาม เคยสอนอยู่นาคามแน่อยู่บ้านตัวเองแน่ บัดนี้แอมแล้วก็ถือง่ายมา สอนอยู่ต่างหลางบัดในคู่ต่างหลาง พอสาวตีบง่ายไปสอนนาคามสลับกันนะพี่น้อง แล้วก็คู่หน้าเออนั่นก็คู่ คำหยาดก็ไปสอนบ้านหน้า เขาแบบสลับง่ายแต่ละปีค่ะนะ มันได้ยินว่าคำหยาดสิได้ยุบพุ่งเหียนเพราะว่าเด็กน้อยมันก็ บ่ค่อยมี เด็กน้อยก็เบิด คู่ก็บ่ค่อยมีบัดนี้ ทูสิเด็มอยู่นี่ว่าสิปลูกได้นี่ ฮะ มันกินแต่อันนั้นก็บ่อยากพี่น้อง กินแต่เพื่องแต่อันนั้นก็บ่อยาก หาผูกข้วยก่อนเด้อบัดนี้เด้อนี่นะ บัดสิคุ้นเพื่องแล้วมื้อนี้ให้บ่ปีเอานั้นมาไม่ขอนมากับตะปูมาตอกเห็ด มาตอกเห็ดคอกเพื่องแล้วก็สิค้นเพื่องเขาห้องหับมาเนี่ยพี่น้อง หาผูกข้วยผูกหัวก่อน
จักละ
บ่ปีมาเลยพี่น้อง
สบายดีเด้อ
ถ่าจนเมื่อยมาอีแม่มาตอนสังหันสวย ก็ได้กินข้าวก่อนซะจูเตากินข้าวก่อน ก็เลยมาตัดไม้บัดนี้สิไปเฮ็ด คอกโค้งห้ำสิค้นเพื่องเขาโค้งห้ำไว้ แต่อีแม่ว่าให้ตัดเมื่อวานอยู่แล้วหาบ่ได้ตัดหาจักเถื่อ ตัดเด้อโดดตัดเพื่อให้อีแม่นำ
แล้วเมื่อวาน
อือ
ไปไว้สิแด
เฮาไอ้เลยแบกแบกเมื่อพอละอันสองอันแต่ละมือ ก็น้อยอันเบิดโดดก็น้อยพี่เอาก็พี่
ที่แม่บอกว่า
อืมก็น้อยเอาอยู่ไหนมาเห็นต้มน้ำหน่อยค่ะ ลมลมพี่น้องเออลมแท้ลมบ่ายสิลินจะเสียงลมเด้อ ผู้กอไผ่จนมันอันน่ะ ผู้ กอไผ่จนสิโง่ไอ้ซ้ำบะ ลมลายลมแห้งไอ้ดีดอก ลมโพลมโพไอ้ดีดอกเฮ้ย พากันสิเฮ็ดคอกเพื่อง แล้วก็เอาเพื่องเขาห้องห้ำเมียน จูเตาน้ำเฮ็ดไอ้น้ำพื้นนั่งบา น้องอันตัดอยู่นี่ดื่มคนบาบุญเบิดแต่แต่มาเห็นอยู่นี่อีก จะเอาอยู่นี่น้ำเพราะว่ามาหันกับบได้คนอยู่นี่ ตัดเอาอยู่นี่น้ำ คนมันเบิด มันเริ่มเป็นป่าเลยแต่กี่กกใหม่แถวนี้บ่ได้ใหญ่ได้กกศอกกกสังนี่ กกบอกบกเป็นแถวนี้ใหญ่เบิดแต่กี่บ่ได้มีเพราะว่าอีพอทางแปลนอีเมทางแปลนเบิด เริ่มเป็นป่ากลับคืนมาแล้วมีไฟทาง
เอาตัวใด
เนี่ยรับอยู่ไหน
โอ้ยมันสิตัดได้
บอดูนี่
นี่บ่
เออเข้าไปอีกค่ะ
นี่
เออ
นี่
นะตัวมึงเห็นยานี่เลย
นี่บ่
เออ นี่
นี่แหละ
นี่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 
นี่
เออข้างๆเออ
นี่ นี่
ตัดใหม่ก็เนอะพี่น้องตัดใหม่แล้วก็สิค้นใหม่ไป ห้องห้ำก็เตรียมเห็ดอยู่ห้องห้ำพุ่นน่ะ เตรียมตอกห้าวใส่ห้องห้ำนะพี่น้องนี่แหละ สิค้นเพื่องอยู่หันมานี่ทิศว่าอยากให้เขาพ่นใส่นี่มันโดดพ่นมันพ่นบ่ถือใส่นี่เพราะว่า มันยากมองโยนเขาแน่ยาก มองให้เขาแน่ก็เด้อถือผู้ ถือกก กกเสือกตัวน่ะ คันขึ้นว่าคันเขานี่เดี๋ยวก็สิฮุบมาใส่นี่ก็ง่าย บ่เป็นไปตามคิดซะพี่น้องเอ้ยสิได้ฮุบเข้ามาคือเก่านี่เห็ดเคาะมันก็ เห็ดเคาะคงห้ำแล้วก็เอาเพื่องเข้ามาใส่
ได้ทำนี่ได้ดี
ใครแต่อยู่ไกลซ้ำนี้เนาะ ตะปูกลัวตะปูใหม่ว่าบ่มีบ่
อืม
โอ้สิตอบข่าวว่านี่
เอา
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปบอกก็ได้ เอา
ตอกมาเด้อ ตอกข้างดูจักหน่อยนะ
สูงส่ำนะ
เป็นเอากลาง
เอาต่อก่อนข้างนะ
ตอกกลางก็ มันก็ลองอีกว่านะ
เอาอยู่ โอ้
หอดไปตัว
เนี่ย
มากกว่านั้นแหละเออ
มันอยู่ที่นะ
เออมันอยู่หลังนี่
เอาอยู่ว่าเลย เอาคือเรามันเราไม่ออก
ไม่ไม่มันได้ คือเอาเสื้อ
ไม่ถึงคือ จะตอบเลยลูก
เอาเสื้อ
เอาตะปูหน่อยนะ เห็นไหมทุกคน ทุกคนคุ้ยจ้ะ คุ้ยบ่ นี่เอาขึ้น
แปะแปะอุ้ยอุ้ย เอาอุ้ย
พอดีครับเนี่ย
มันเป็นรัก มันจะมันแปะเลยเลยมันเดือปลายมันก็ เขาเป็นย่านมันเขาได้เห็ดอยู่นั่นคือนะ
เป็นเนี่ยเป็นยังไง
บ่น้องอีก
อันนี้ซ้ำเกิดได้กับปูน
มันเป็นห้าอีก
เอาบ่ได้บ่ เอาเลย
ต่อหกเขา ต่อข้างกลางอันเดียวพอ
เออ
ก็เออเออ หน้าคนนี้ก็หกเขา คนก็หกเขามันอยู่ที่ ผ่ามันตัดได้ปะ
จัง
พอตัดเพียงพอมันเนี่ยนะเออ
เออเออ
อืม
เนี่ยพูดมาตาม
อืม มันก็ได้
ตัวไอ้จอย
กลางคนก็
เดี๋ยวซ้ำเอาซ้ำได้กับปูทึกเป็นยัง
บ่ให้จะเอาใหม่ ลงอีก
ซ้ำไหน
เนี่ย
ตัดซ้ำไหนตัวนี้ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเนาะ
เตรียมเห็ดคอกกันเด้อพี่น้อง เนี่ยเสร็จคอกจังสิเนี่ยค้นเพื่องตัวมาใส่
แก
แล้วพี่น้อง แล้วเรียบร้อย เป็นโค้งห่างที่สิเก็บเพื่องไว้ไว้นี่ กับกวดอะ
คะแนนเติม
แนนอยู่เขาต่อข้างในเขากับแนนแต่เขาก็มัดเบิดไป เดี๋ยวพี่น้องเขาก็จะเอาเพื่องเพื่องมาใส่นี้
เป็นกงเป็นสีดินเนาะบาง
โปงใส่ขี้ดินเดี๋ยวเด้อ
ตะกี้เคยเห็นหะใน
บ่หนา
ตะกี้เห็นเขาค่ะ
อืม
หน้าลูกเขาตะกี้ หน้านี่
อันนี้ใส่ขี้ดินได้เลยได้เนี่ย ใส่ไว้แต่ว่าคันมันสูงขึ้นเขาก็เอาห้าวมาใส่อีกห้าวหนึ่งเมืองละห้าวละห้าว คันมันสูงขึ้นแต่ว่าเพื่องมันคงสิบ่สูงหรอกเพื่องบ่ได้ปานไหนเพื่องน้อยเดียวคนนี้
เนี่ยลูก
กองเพื่องพายุหัน
แต่ละปีให้ใจกว่าเหรอ
แต่ละปีก็แห้งก็ไกลเติบ ปีกายคนใช่บ่ ปีกายบ่ได้คน บ่หนาคนใช่บ่คันคนสิได้ผูกงัวใช่บ่เฮ้ย ปีซื้อปีกูอยู่พุ่นคน ปีกายเนี่ยกูบ่อยู่บ่ได้คนสับ ป้าสัตว์ดมพี่น้องเอ้ยเบายังกับสงสัยสิยินแต่ดมเด้อขอโทษขอไปได้เด้อ มันล่มแห้งไอ้นี่ดอนี่มันสิยินเสียงแต่ดมมานี่
แต่แกมันหน่อยเนี่ย
ไปหาเตรียมคนก็เด้อพี่น้องมานี่ หาคนหานี่ก่อน พากันเฮ็ดอันนั้นเพื่องแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดบอนใส่เพื่องแล้วก็เด้อสิไปจูเตา มาเห็นงูกินปลา พี่น้องเอ้ย บ๊อบ งูกินปลาซิวก็หลายหนึ่งบ๊อบผู้ ว้างูมันกินปลาซิวพี่น้อง งูงูมันกินปลาซิวเวิร์ดแต่ผู้ ผู้ผู้ ป้าพี่น้องเอ้ย มันเห็นข่อยมันหาได้สิไปนะ ปลาซิวน้ำ ปลาซิวน้ำคอนงูมันมากินเมื่อในคลิปกูนี่ สิห้องที่ให้มันกินอยู่ฮะ ตามธรรมชาติของมันเลยสัตว์มันมีหากิน เมื่อน่ะก็เห็นมันกินคู่มือคู่มืออะไรเมื่อน่ะเคยเห็นมันกิน
เอียน เอียนเอียนว่าจ้ะ
งู งูข้อแดงเผื่องูยังข้อเหลืองๆ มันจะจูเตาเมื่อน่ะก็เห็นไทยน้ำบ่ท่านมื่อน่ะ
เอากำ กำมาคือ
มันก็กินกู้ไปกู้มาเห็นได้เช็ดมันว่าปั๊มกิน สัตว์มันกินสัตว์ไหนมันก็ไปเห็นว่ามันไปโหมันไปแล้วโอ้ย
อีอัน
ไปแล้วไปแล้ว
โตเก่งกี่อัง
งูข้อแดงงูข้อยังเหิน
นี่แหละ
งู มันเหลืองๆหะนะ
ไปไปเอาไว้จอยให้งัวแม่เบิดแล้วซุม
หมอยังท้องน้องแต่เบิดแต่ว่างูตัวนี้ฮะมัน มือนั้นก็ว่าสิถ่ายเอามันให้ในงูตัวนั้น
งูตัวเดียวนี่บ่
เออ งูตัวเดียวมันมากินมันแล้วก็มากินอีก
เออ
มือนั้นก็ถ่าย
ไปถ่ายพี่น้องเมืองเมืองค่ะ
มันไปแล้วค่ะ
อันนั้นค่ะปลาไปโจ๊กไปข้ามีหู
แต่ว่างูมันไปมันกินคู่มือคู่มือพี่น้อง นี่มันย่างซ้ำนี่เลยนี่ มันก็ย่างอยู่เงียบเงียบเงียบเอาบ่ได้ มาตักมันลงน้องบ๊อบกูว่า มาตักปลาซิวลงหนอง หาจูเตาอีกกันเด้อพี่น้องบ๊อบปีก็เฮ็ดแกงหน่อไม้อยู่ พักกันเฮ็ดคอกนั่นแหละก็เด้อ ไปเบิ่งคุ้ยผัดคุ้ยแบบว่าของคาไปเบิ่งน้องคลิปบ๊อบบี้เด้อพี่น้อง ของคาจนได้ตัดเสือกมัน จักหน่อยสิย่างไปเบิ่งคุ้ยอีก เพิ่นย่างขยเยกขยเยกที่เพิ่นเจ็บขาเฮ้ย ดมนี่กะ ดมแทะดมบ่าเอ้ยดมโผดมโผ พี่ดึกพี่ดับ แต่ว่าไผ่เต้ากับเขาดีอยู่แต่ว่า มาหัด เฮ็ดหยังกะยากขนาดดมเกิน ไป จูเตาอีกก่อนซะ จูเตาแล้วจะนั่งแรงกินข้าวแล้วจังสิ หาคนเพื่องน้ำจูเตาน้ำ สอมพื้นตัดพื้นน้ำ พอพื้นกองนะ ยังยังอยู่ยังซอกสามโดนกับบ่ทันได้ซ้อม จูเตาอีกก่อน เนี่ยพี่น้องกล้วยตัวน่ะ เสือกของเพิ่นเศร้านี่เพิ่นเฮ็ดเสือกของค้าเจ้าของ จนค้าไข่ มาบังมาแต่ จูเตาแล้วก็เฮ็ดหัวอันก็บ่ปี มาสิเขียนกล้วยพอดีเห็นเพิ่น นอนแม่ขี้ต้มบ่แม่ขี้ต้มแท้เสือกของค้าเพิ่นจนแก่บ่ได้จนปาดเป็นทะไลทองได้เสียง ไปเบิ่งน้ำคลิปป๊อบบี้เด้อตอนกล้วยของขา ปาดเสือกกับว่าสัตว์ตัวขาไข่พี่น้องพะยางขยเยกขยเยกเพิ่นเจ็บขาเพิ่น จนขอยบอกเลยถ่ายคลิปมาตกใจได้ก็ถ่ายคลิปเพิ่นห้อยเสือกนะคะเพิ่นนี่ มันเป็นห้อยกันเสือกเพิ่นยางขยเยกขยเยกอยู่ แต่ว่าเอาเสือกใหม่มาแต่ว่าสิผูกเพิ่น ย่างขยเยกขยเยกอยู่พี่น้องแต่อีตนได้จังหนึ่งก็เลย ตอนนั้นคลิปว่าปีขอยอยากหายอยากหาย จะได้ประคองขาจะคองให้จะได้คองจนแบบ มัด แบบมัดเกี้ยวแห้งดึงแต่เพิ่นก็ดึงกกไม้ก็หัดเข่าหัดเข่าที่ อันนี้ย่างคือขาเพิ่นไข่ขาหลัง ขาหลังขางขัว ขาไข่ปะเนี่ย มาจับมันออกมา จับเนาะผูกเนาะเจ็บขาเนาะ ที่ขี้ตมเต็มเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นนอนเกือบเพิ่นไปบ่ได้ จน น้ำลายปุ่มปากเคย พี่ลึกพี่ดำ มันสิมาผูกปะนี่ บ่ปีเอิญบ่ปีเอาผ้ามาเอาพอดี มาปาดบาดนี่ขายังไข่นี่ขาไข่ ห้อยเป็นกันมันห้อยเสือกนะเสือกมันหัดมันไข่ จนเพิ่นสิตายเพิ่นดึงเพิ่นดิ้น จนเศร้าดิ้นจะไปปลดไปปาดเสือกออก จังหนึ่งก็อีตนนะพี่น้องจังหนึ่งก็อยากหายจะไหน เสือกหัดข้อกับสองสามเถื่อหัดเนี่ยคือคนผูกนี่ แต่วิ่งไผผูกเพิ่นดอกเพิ่นเฮ็ดเอง ผูกอยู่ไก่เทียงหันคันว่า คันว่าผูก เบิดมือเบิดคืนเห็นจังสันกระยานมาคนเห็ดนะแต่แถบบุญไผเฮ็ด เห็นกับตาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิดไปสิดมาของไปของมาเกี่ยวข้อตัวเอง ผูกเพิ่นเบิดมือให้มือนะเกี่ยวข้อเจ้าของ เวลาเพิ่นดึงเข่งๆมันขัดข้อเพิ่นเพิ่นกระยานเพิ่นจังให้แกะมือนะก็ได้ นี่ก็ขานี่ขาจนไข่เห็นบ่พี่น้องย่างขยิกขยิกขาขวา จนไข่แต่อีตน แต่อีตนแต่เป็นตาสั่งปะนั่น จะบ่กินหญ้าได้ ท้องโบก ขาจนไข่เอิ้นนี่ นี่ขานี่แหละขาขวานี่ย่างขยักขยักอีตน ไข่ปรุอยู่ ห้อยเสือกหัดติผู้ เสือกจนเป็นกันห้อยเป็นกันอยู่นี่ นี่ห้อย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 ขานะขาขวาเป็นห้อยเป็นกันห้อยเสือกหัดตะฮะ ปาดเสือกออกเอาบะซะ ห้อยเป็นกันอยู่ จังหนึ่งกับอีตนจังหนึ่งกับตาสั่ง ย้อนมาอีตนเนี่ยจังสิเอาเพื่องใบให้เพิ่นกินเนี่ย เห็นว่าเสือกกองหันทิมอยู่ฮะ เสือกตัดสั้นๆหันเถา นี่แหละคันเมื่อแรงคันอันนี้ก็สิให้พ่อปีมารัดซอยแล้วก็สิจับมันพี่น้อง จับมันไปผูกพวกนี้ คันสิปล่อยมันเลยก็ย่านเอื่อยมันอยู่ผู้เดียวย่านเอื่อยมัน หาวเอื่อยมันดึงอีก ก็สิผูกเพิ่นอีก มาเคียนข้วยก็สิไปหากินข้าวเด้อพี่น้อง นี่แหละ ผูกข้วยก่อนผูกว่าไรว่าแรงจังสิผูกให้ว่าปีว่ารัดซอย เคียนก่อนบัดนี้
เล่าอันแล้วแต่ว่า
พี่น้องเห็นข้วยเห็นหัวเถ่าก็โอ้ยสวยไอ้เพิ่น พ่อแล้วว่าพื้นเตาฮะ
ยังให้จะมามาตัวสร้างว่าขับไปดึงกินเด้อแล้วเผื่อนักกองบ่กินไปกินในเถียง
มันก็มักจังสั่นเตาเฮ้ย
มันอาจจะเอาน้ำมาอืด
นี่แหละข้วยงัวเถ่ารวมทั้งข้วยเออรวมทั้งงัว พ่อของป้าหน่อยก็หกโตของเจ้าสามของพ่อป้าหน่อยสามเนาะเถ่า
แม่เลยอืดตัว
เราเลี้ยงให้พ่อป้าหน่อยเด้อผู้ เบิ่งเด้อจะคล้องงัวเด้อนี่เด้อนี่งัวงัวตัวไหนของเพิ่นฮะ
เด้ทุ่ม
ตัวนั้นตัวมีกระดิ่ง
ตัวนี้กระดิ่งเบิดนั่นแหละ
เออตัวมีกระดิ่งงัวเถ่าเพราะว่ามันออกดืนกันก็ได้ใหญ่ดืนกันด้วยหนึ่งเนาะ งัวเถ่ากับงัวพ่อป้าหน่อยนี่แหละ อันแม่มันตัวนั้น ตัวนั้นงัวบอกกี้กับมาหาหมูมันเพ แล้วเราก็ไปจูงมาสงสัยบอกกินนะคะ
หาพ่อได้จากให้มันติดกันได้อย่างเอามาเลี้ยงน้ำกัน
เออเอามาเลี้ยงน้ำกันเลย
เออแล้วอยากผูกให้มันคือ
อืม พอได้ย่ำย่ำหาพอได้หาสบายเนาะ
เออขอบ้านเนี่ยมาเลี้ยงขอผูกคุณจู่จู่จ้อยขอบ้านจะเอามาผูกน้ำกันขอบ้าน
อืม ผูกก็สิผูกสายเถาไปเวียนไปเวียนมาไอ้นี่แหละ นี่แหละพี่น้องขั้วตัวนั้นกับบ่แดงจังสิให้บ่ปีบจับป่องซอย ก็งามไม่ดิหัวขั้วลายก็ดิก็งาม ปลาทองพระเป็นสีเกล็ดปลาเถา มันก็เป็นแบบน่ะ
ที่เผือกกัน
ปลาขึ้นบ่จัก
ฮะ
ปลาขึ้นบ่จัก
อืม
เขาว่าคันขี่พาไปจังเห็นปลาคล้องขึ้นปลาขี่ฟ้า งามอะดิ
ก็ได้ว่าสิบ่ได้มันต่อเจ้าอีกต่ออยู่ให้หน้ากันนะ
อืม ก็มาได้มันก็ได้นะฮะ
อันนี้มันได้ขอขี้ข้างเขาอยู่ชั้นยางแล้ว
ปลาทองผางามอันนี้พี่น้องขี่ฟ้าเป็นว่าคือเกล็ดปลานี่ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่อันนี้ ไปกินแกงหน่อไม้ไว้อบกำลังแกงกำลังต้ม
แล้วจะมาวบมันเอื้อนถ้าคุณเดินนั่งก็จะกินน้ำ
ถ้าได้กินนะ กินน้อยหนึ่งคำหนึ่งสองคำนี่แหละเพราะว่าถ้ากินแกงหน่อไม้
ว่าเนี่ยขั้วยันโมหอดดอกแรงค่ะ
บ่ฮอดบ่
มีแต่ว่าบ่หอดก็ผูกน้ำมันนี่ลูก
ฮอดบัดแต่มันตัวนี้ย่างไปก็ไปนะ
ค่อยซ้ำไปละอีก
อืม ซ้ำไป สมน้ำหนาเพิ่นไผเป็นสิไผเฮ็ดให้เพิ่นเนาะเฒ่า
เด็กอื่นมันก็เศร้าอื่นเพื่อนก็เศร้าดอก
อืมก็สิแบบลงว่ะนะ
ไม่มันสิเป็นพยาธิแต่มันสิเฮ็ดเองเจ็บเองนะ
อืม สัตว์หัวได้
น่าเฮ้ยเสืออยู่นี่
บ่มีบ่เข่าค่ะ <laughs>
แล้ววันนี้ได้สองหนึ่งหนึ่ง
อืม สัตว์งามเนาะเขามาโฮมกันได้ก็งามงัวนี่โอ้ช่วยอยู่ งัวบ่กี้แล้วก็เอามานี่ครับ เอามาให้มันติดกันพี่ ไปเถาไปหากินข้าวกินน้ำไป
ไป แย่ในมืออ่ะ มันก็บ่กินดอกเพราะว่ามันคม
สามตัวเนาะของเจ้าเนาะ
เออสามตัว
สามตัว
คม นินขอว่า
มาสิง่ายบ่ง่ายแล้วหัวกับป้านอยู่นี่เด้อ
ตั้งนี่แหละ
ถ้าไหนวิ่งกินข้าวเพ่นี่ไปหากินข้าวก่อน คุณไปคันเห็นหมักกล้วยนี่แห้งคุณแห้งวายได้นี่ เอา
กินอย่างนั้นมันจับง่ายได้กิน
นี่ กินหมักกอกหมักกล้วยเห็นน้ำมือเฮานี่ได้มันใส่ แต่คันว่าเฮาปล่อยเดี๋ยวจับยากยาก
โอ้ยมันก็สิบ่นั่นเนาะ มันเคยกินมันเคยอันนั้น
เคยนี่ กินมาเข็นมากล้วยนี่กิน
พอเลยปั้นคอเลยก็เห็นปั้นคอดูโอ้ยแลนตื่นแล้วหมดแล้ว
อืม งัวจะมันงามไปดี ใหญ่ๆยาวๆสูงๆ
นี่มันเงี้ยมันก็เนี่ย
ตัวนี้ก็งามอยู่นี่แต่อาคือกันกับแม่แท้ๆ
เป็นพวกหน่อยได้
ปล่อยมันอยู่น้ำกันนี่แหละ ไปเท่าไปอีบ๊อบแล้วแล้วบ่จัก จะได้ยินเสียงลมเลยเด้อพี่น้อง มันล่มก็ล่มพี่เกินล่มไปดีอีดอล่มแห้งอะไรแห้งดี ล่มโพดล่มโพล่มแทะล่มบ่า สองมือนี่แหละล่มฮะ ล่มมาดีอีดอ ตัวนี้เตาเถา เราตัดพื้นนี่ เราสิเห็ดเตานี่แหละเตาละ ตั้งขะแล้วก็เอาออกละ แล้วก็มาเห็ดโอบ นี่พื้นนะ พื้นแล้วหันแล้วแทกซ้ำกันเสมอเพียงกัน พื้นเจ้าหันตัดสม่ำเสมอเนาะ
แท้เขาคักแน่
เออเจ้าหันแทกกันคักแน่
พื้นดำลึกดำน้อยนะมาพอดหุ่นเราดื่มกันละ
อืม เจ๊มันอยู่แล้วก็สิโอบใหม่ยังใหม่แปลงไปแต่ทางไหนเนาะ แต่ว่าพื้นเราเนี่ยโอ้ยสวยอยู่ได้พื้นนี่ ป้าทองผ้ามันนี่คือมางามแถวๆจะสังเกตบ่
เลือดป่าเลย
เก็ดป่าเนาะ จะว่าอันนั้นมาจากปลาลำคลองขึ้นมาจากแนวนี่ฮะ
แล้วก็เกียงมันมีอีกอะ
เออเขาว่าขันขี่ฟ้าเป็นยังไง ปลาสิขึ้นพี่น้องโอ้ขอกะขันมาถ่ายคลิปก็ไม่ได้เห็นมึงทั้งผ่าได้นี่ สัตว์
เรื่องจะหาอยู่
สัตว์งามพี่น้องเอ้ยเออเกล็ดปลาทองผ้าเป็นเกล็ดปลางามมาดิเอ้ยสะออนเด้
ในสำคัญเต็ม เฮ็ดไปแล้ว ว่า
เนาะ
ว่างัวบ่เวียกเขามาซีนแต่มันเต็มมาเฮ็ดเต็มแล้วก็แล้ว
อืม
ไป
ไปไปหากินข้าวกันเด้อพี่น้อง
เขา
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมได้เด้อ
เต็มอยู่
บ่ได้จังสิป่องจับกล้วย ข่อยงามทองผ้านี่เป็นเกล็ดปลางามดีอีดอกเอ้ยนี่
เต็มบ่จากเต็ม
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ถ้าใส่ไปจุดตาย